สวัสดีครับทุกท่านอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเหตุการณ์การเมืองบางอย่างนะครับผม วันนี้เรามาอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับเริ่มที่ เจ้าหนูลิโอโกโมฮานะครับตอนนี้เซ็นสัญญาอาชีพกับลิเวอร์พูลฉบับแรกแล้วนะครับ โดยเนื้อหาสัญญานั้นจะเป็นการเซ็นอยู่ที่ประมาณ3ปีนะครับ เจ้าหนูนี้จะเซ็นสัญญาที่3ปีนะครับตามกฎของฟีฟ่านะครับคือฟีฟ่าเนี่ยเขามีกฎว่าห้ามนักเตะที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับที่เป็นเยาวชน เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกเนี่ยเกิน3ปีนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้เซ็น3ปีก่อนซึ่งเจ้าหนูเอกุโมฮาก็น่าจะเซ็น3ปีนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับ โดย เจ้าหนูเอกุโมฮานะครับ ที่บอกครับ ขึ้นมาจากอะคาเดมี่นะครับของเชลซี แต่ลิเวอร์พูลไปดึงตัวมานะครับ เปิดตัวเดบิวต์ที่ผู้คนจดจำก็คือการลงไปยิง ในนาทีที่100นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะนิวคาสเซิลไป3-2นะครับ เอกุโมฮาเนี่ยเคยเล่นตั้งแต่U19 นะครับ ของอังกฤษนะครับ U จริงๆนี่ตั้งแต่ U18 นะครับก็บอก U18 19 U21 นะครับ แล้วก็ประเดิมไปแล้วนะครับนัดแรก ทีนี้ในกฎเนี่ยเขาบอกว่าให้เซ็น3ปีใช่ไหมครับแต่เหมือน ตามข่าวนะมีหลายแหล่งบอกว่าจริงๆแล้วเซ็นไว้3ปีพอปีหน้าอายุครบตามเกณฑ์อีกรอบหนึ่งก็เซ็นใหม่ได้หมดเลยนะครับคือเซ็นระยะยาวได้5ปี6ปีได้ครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นให้เซ็นแค่3ปีก่อนนะครับ อันนี้ก็รอดูนะครับ ถ้าทำผลงานได้ดีลิเวอร์พูลก็อาจจะปรับปรุงสัญญาแล้วก็เซ็นใหม่เป็นระยะยาวนะครับในปีหน้าแต่ปีนี้ตามเกณฑ์ก็คือเซ็น3ปีก่อนนะครับตามกฎฟีฟ่านะครับกับเจ้าหนูลิโอเกนมูฮานะครับสัญญาลิเวอร์พูล ข่าวอื่นๆนะครับผมที่น่าสนใจก็จะมี เกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับ คือข่าวนี้ประมาณว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ดำเนินการปิดนะครับแล้วก็ ไล่บล็อกนะครับไล่ปิดไล่บล็อก พวกที่ขายตัวปลอมครับ พวกที่โดนแบนตลอด อายุการใช้งานคือตลอดชีพนะครับ พันกว่ารายนะครับพันกว่าบัญชีแล้วก็บัญชีปลอมอีก 45,000 บัญชีนะครับที่บล็อกไป ถามว่าลิเวอร์พูลไปบล็อกทำไมก็คือว่าพวกนี้จะขายตั๋วในรูปแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็พวกตั๋วผี ที่ตามหน้าสนามหรือตามอะไรต่างๆนะครับที่ลิเวอร์พูลแบนนะครับ คือตั๋วปลอมครับพวกนี้จะขายตั๋วปลอมครับ มันเป็นอะไรที่หลอกลวงแฟนบอลหรือคนอื่นอย่างมากนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนี่ ลิเวอร์พูลนี่ ได้แบน ไปถึง 1,114 รายนะครับที่มีการแบนไปนะครับ เยอะมากนะครับ หลังจากฤดูกาล 2023-24 เนี่ย มีแค่ 75 รายครับเห็นไหมครับเยอะขึ้นมามากนะครับ ไอ้พวกขายตัวปลอมนะครับพวกขายตัวผีต่างๆครับ ลิเวอร์พูลนี่บล็อกนะครับทำการบล็อกถึง 162 กลุ่ม ในโซเชียลนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีถึง 162 กลุ่มที่ลิเวอร์พูลบล็อก แล้วก็แบนไปนะครับผม ในจำนวนนี้นะครับพวกที่ขายตัวปลอมพวกอะไรต่างๆนะครับนี่ มีถึง 45,000 บัญชีนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็กำลังตรวจสอบเขาใช้ฟีเจอร์ อีก 10,000 บัญชีนะครับที่กำลังตรวจสอบอยู่แล้วก็จะติดตามปิดหรือบล็อกไปครับ คือมันเป็นความเสียหายนะครับพวกนี้ปรากฏว่า คือตัวปลอมเงินมันไม่ได้เข้าสโมสรจริงๆมันก็จะไปเข้าพวก นี่แหละครับ พวกตัวปลอมพวกขายอะไรต่างๆหลอกลวง หรือบางคนเนี่ยเดินทางมาไกลแล้ว มาซื้อตั๋วแล้วก็ได้ตั๋วปลอมคิดว่าได้ตั๋วจริงก็เข้าไปไม่ได้ ลิเวอร์พูลตรวจสอบนะครับก่อนเข้าสนามเขาก็จะมีระบบตรวจสอบนะครับตามเนื้อข่าว แล้วเขาก็ปิดกั้นไว้นะครับอย่างปี 2024 ถึง 2025 นี่ครับ ปิดกั้นไว้ ถึงประมาณ 500 คนนะครับที่ปฏิเสธไม่ให้เข้าสนามนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็บอกว่าถึง 400 คนในบางนะครับที่ไม่เข้าสนาม เพราะมีตั๋วปลอมนะครับซื้อมาผิด ใครจะซื้อหรือใครจะตรวจสอบใครมีแหล่งข้อมูลก็แจ้งได้นะครับตามลิงก์ใน เว็บสโมสรนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับแต่คนไทยเราคงไม่ค่อยซื้อตัวปลอมหรอกส่วนใหญ่พอเห็นอินฟูไปก็เหมือนจะมี ลักษณะอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่ไปดูบอลผมมีมันก็จะมีกลุ่มทัวร์ที่ถูกกฎหมายของเรานะครับ อย่างเช่นพี่กบก็เห็นพี่กบทำครับกับพี่ลิตเติ้ลโจอย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีแนะนำทัวร์แอนฟิลด์หรือทัวร์สนามอื่นๆนะครับโอ้ถ้าถูกหวยผมก็คงไปแบบนั้นแหละครับไปเองไม่เป็นหรอกครับแล้วก็ไปแบบนั้นมั่นใจกว่าชัวร์กว่านะครับถูกดูแลดีกว่านะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับตัวปลอมนะครับที่เกิดขึ้น คาราบาวครับอย่างที่บอกครับเราเจอคริสตัลพาเลซนะครับอีซัก อาร์เนอร์สล็อตนี่ยังไม่ได้แถลงนะครับยังไม่แถลงส่วนอีซักเนี่ย ก็ต้องการลงเล่นต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับต่อไปนะครับร่างกายกำลังพัฒนาขึ้นส่วนประตูที่ได้ในนัดเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจ้าตัวก็ พูดเนี่ยครับเขาบอกว่า งานทั้งหมดนะเฟเด้ก็คือฟริโกเคซ่านะครับเคซ่าทำไว้ให้หมดแล้วเขาไม่หน้าที่แค่จบงานนั้นเฉยๆนะครับก็ให้เครดิตเคซ่านะครับ ว่ากันไปนะครับเป็นทัศนคติที่ดีนะครับซึ่ง อิซักนะครับก็พูดหลายประเด็นแล้วนะครับ ซึ่งหลังแมตช์ไปนะครับอันนี้ขอข้ามนะครับ หลายคนน่าจะรู้แล้วว่าอิซักก็ชื่นชม เคซ่านะครับที่ ส่งประตูนั้นมาให้นะครับ วันเสาร์นะครับ 3 ทุ่ม ลิเวอร์พูลไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ทั้งสองทีมทั้งลิเวอร์พูลและพาเลซนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับทั้งคู่นะครับ ลิเวอร์พูลและพาเลซนี่ยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะครับมา ก็รอดูนะครับว่าจะมีผลแพ้ชนะหรือเปล่านะครับหรือจะอย่างไรครับในวันเสาร์นะครับ ไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ พาเลซก็ไม่แพ้หรอใช่ครับพาเลซไม่แพ้เขาไปเสมอก็ได้กระทั่งเชลซีนะครับและชัวร์ๆก็คือเอกิติเก้นะครับ จะโดนแบนจากนัดนี้นะครับจากใบแดง ที่ได้ในการถอดเสื้อครับ นัดเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็มีข่าวว่านะครับตัวเอกิติเก้นะครับอาจจะโดนปรับเงินถึง2สัปดาห์นะครับจากสโมสรนะครับในพฤติกรรมการถอดเสื้อ แหล่งข่าว ของลิเวอร์พูลว่ามานะครับแต่อันนี้ ก็รอดูครับว่าจะจริงไม่จริงหรือยังไงก็ตามนะครับแต่ตัวเอดิเก้เขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วก็คงไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับเอกิติเก้นะครับกับลิเวอร์พูลมันเป็นภายในของเรานะครับบางอย่างมันก็เป็นข่าวลือครับ บางอย่างก็ไม่ใช่ข่าว จริงๆออกมา 100% หรืออาจจะเป็น 100% ก็เป็นการบริหารจัดการภายในนะครับ ของลิเวอร์พูลเรานะครับ ข่าวอื่นครับ ผลฟุตบอลเมื่อคืนเริ่มรายงานก่อน ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ ยูโรปาลีกแอสตันวิลล่าเฉือนชนะโบโลญญาไป1-0นะครับนัดนี้ช่วงครึ่งหลังนะครับแอสตันวิลล่านี่ได้ จุดโทษด้วยนะครับแต่วัตกินนะครับยิงไม่เข้านะครับโอ้โหวัตกินนี่เกิดอะไรขึ้นกับเขาช็อตฟิลจริงๆนะครับส่วนเอเลียตไม่ได้ลงเล่นนะครับนัดนี้ อูทักส์นะครับเจอกับรียองบุกไปชนะ 1-0 นะครับหมอตันก็เล่นไป65นาทีนะครับเจ้าหมอตันนี่ไปอยู่ฝรั่งเศสและทำผลงานได้ดีมากนะครับ คู่อื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีซาลซ์บวกแพ้ปอร์โตไป0-1นะครับผม เรนเจอร์นะครับจากสกอตแลนด์นะครับแพ้แกลงคาบ้านไป0-1 คือเรนเจอร์นี่ ตอนนั้นนะครับข่าวว่า อาจจะเปลี่ยนกุนซือและก็เหมือนจะมีการ ข่าวลือว่าเจอราร์ดอาจจะกลับไปคุมทีมอีกครั้งนะครับตอนที่เจอราร์ดคุมทีมนี่พาทีมมาเรนเจอร์นะครับได้ถึงแชมป์ลีกสกอตนะครับ ชนะเชลติกนะครับทำคะแนนได้เพราะลีกสกอตส่วนใหญ่มันก็มีแค่เชลติกกับ เรนเจอร์นะครับแต่ตอนเจอราร์ดไปคุมนี่พาทีมไปเป็นแชมป์ลีกได้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะได้กลับไหมนะครับหรือจะได้ยูเทิร์นไปคุมทีมไหมเพราะตอนนี้เจอราร์ดก็ว่างงานจากการคุมทีมอยู่นะครับ คู่ที่น่าสนใจนะครับก็มีสตุตการ์ดนะครับเฉินชนะสตาร์บิโก้ไป2-1นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับยูโรปาลีกนะครับ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับโอซาซูน่าเสมอกับเอเซ่ไป1-1นะครับโอเวโดนะครับแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป1-3นะครับบาร์ซ่านี่โดนยิงนำก่อนนะครับแล้วก็ไปไล่ยิง3ลูกรวดเลยนะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับ อันนี้ฟุตบอล quarter final โคปาลิเบอร์ตาดอเรสโคปาอเมริกาใช่ไหมครับ ถึงรอบ quarter final แล้วนะครับซังปาโรเจอกับอะไรเนี่ยเดอะควอโต ไม่รู้จักนะครับ ช่วง 7:30 น.อโมงครึ่งนี้ก็จะเป็นอะไรครับนี่ เอสตูเดนเต้เดลาปานตาน่าจะเป็นเอสตูเดนเต้จากอาร์เจนตินานะครับ เจอกับฟาเมงโกนะครับใครสนใจก็ดูได้นะครับผมกับฟุตบอลอเมริกาใต้นะครับโคปาอเมริกาหรือชิงแชมป์ สโมสรอเมริกาใต้นะครับผมคล้ายๆกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของ ยุโรปนี่แหละครับ ไปต่อที่ข่าวอื่นครับผม อันนี้ก็คือ ข่าว จาก TN Sport ใช่ไหมครับ ข่าวจาก This is Anfield นะครับ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้มอบเงินค่าเหนื่อยทั้งหมด ให้กับครอบครัวของ Family of Jota ไปแล้วนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับภรรยาของโชต้าก็คือหลุยส์ใช่ไหมครับแล้วก็ลูกๆ3คนของเขานะครับ รวมทั้งน้องเขาที่เสียชีวิตอังเดรซิวานะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็มอบให้กับครอบครัวก็คงให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของโชต้าไปด้วยนะครับ ผมไม่ได้ให้กับหลุยส์ทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการดูแลTN Sport อันนี้สล็อตนะครับให้สัมภาษณ์กับ TN Sport นะครับบอกว่า อะไรนะครับ เจ้าของทีมกับผู้จัดการทีมมักเป็นเขาเรียกอะไรถูกพูดถึงเสมอนะครับ พูดถึงเสมอ นะไปแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ในสิ่งที่พวกเขาทำ ในครั้งนี้ ประมาณว่าเราต้องชื่นชมนะครับกับการที่เขาให้เงินนะจากสัญญานะครับให้กับนักเตะไป ให้กับครอบครัวนักเตะทั้งภรรยาและลูกเขาไปนะครับ แต่ผู้คนคิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ อ๋อแสดงว่าหลายๆเคสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้กันนะครับแต่อันนี้คือลิเวอร์พูลให้นะครับ ก็ชื่นชมนะครับกับ FSG นะครับและก็ผู้บริหารลิเวอร์พูลนะครับที่ตัดสินใจมอบเงินส่วนนี้ให้ไปนะครับ ว่ากันว่าข่าวบิลิฟมันไม่มีแหล่งยืนยันนะครับอันโนไม่มีแหล่งยืนยันเกี่ยวกับสัญญาโชต้านะครับว่าได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ แต่เชื่อว่านะครับเขาได้ประมาณ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ได้รับเงินไปประมาณ10 ล้านปอนด์นะครับ ก็คือครอบครัวของโชต้านี่ได้ประมาณ10 ล้านปอนด์นะครับที่ ลิเวอร์พูลจ่ายให้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะอย่างตอนบทสัมภาษณ์ของทอมวอร์เนอร์ผู้บริหารลิเวอร์พูลเรานะครับในช่วงประมาณวันที่3ใช่ไหม มันมีช่องท่อนหนึ่งทอมวอร์เนอร์บอกว่าพอเขาทราบข่าวปั๊บสิ่งที่พวกเขาทำทันทีก็คืออะไรครับ ติดต่อครอบครัว ของโชต้าเพื่อดูแลนะครับแล้วก็สนับสนุน support ให้กับครอบครัวของพวกเขานะครับ นี่ครับความอบอุ่นของ เขาเรียกว่าครอบครัวลิเวอร์พูลนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลดูแลทั้งตัวนักเตะและครอบครัวอย่างดีครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีการรำลึกถึงโชต้านะครับทั้งการ ยกเลิกเบอร์ 20 นะครับไม่ให้คนอื่นใช้แล้วนะครับยังให้เป็นของโชต้าอยู่นะครับในห้องแต่งตัวก็ยังแขวนเสื้อของเขาไว้นะครับในรายชื่อบางนัดนะครับก็ยังมีการส่งชื่อโชต้าว่าเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลอยู่นะครับ และ ทุกนาทีที่ 20 นะครับ ในการแข่งขันแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จะรำลึกถึงจะร้องเพลงถึงโชต้านะครับ อันนี้ก็เราก็ยังไปด้วยกันครับเดินทางต่อไปด้วยกันโดยโชต้าก็อยู่ในใจพวกเราเสมอนะครับข่าวหนึ่งครับ Liverpool close partnership with Spanish Club FSG takes over ข่าวนี้ก็คือประมาณว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ จริงๆไม่ใช่ลิเวอร์พูลต้องเรียกว่า FSG นะครับFSG ก็คือเจ้าของทีมลิเวอร์พูลอีกข้อหนึ่งนะครับเนี่ยเจ้าของทีมลิเวอร์พูลนี่เขาให้ไมเคิลเอเวิร์ด ขึ้นมาเป็น CEO ดูแลด้านฟุตบอลของ FSG ใช่ไหมครับ แล้วเหมือนกับ ตอนนี้ตี 5:30นะครับ หลวงตาท่าน พูดหอกระจายข่าวเพราะว่าฝนยังตกต่อเนื่องนะครับ ไม่สามารถมาบิณฑบาตได้นะครับ ตี 5:30แล้ว ก็ให้แม่ออกนะครับแม่ออกแม่เขา ชาวบ้านนะครับแม่ออกภาษาอีสานนะครับส่วนในชื่อเอิญแม่ออกนะครับก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะผู้เฒ่าผู้แก่แม่ชี ไม่ใช่แม่ชีจริงๆสิ แม่ออกนี่ ภาษากลางเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับไทยกลางเนี่ยภาษาไทยเราภาษาอีสานเนี่ยแม่ออกคือ ผู้หญิงนะครับ คนอายุเยอะหน่อยนะครับที่ชอบไปใส่บาตร ที่วัดนะครับไปทำบุญที่วัดนี่ บ้านผมจะเรียกแม่ออกนะครับสำเนียงว่าแม่ออกนะครับ เพิ่นประกาศว่าให้แม่ออกที่จะไปจังหันนะครับก็คือไปถวาย อาหารนะครับให้พระนี่ตอนเช้านี่ครับ ไม่ได้มาบิณฑบาตนะพระไม่ได้มาบิณฑบาตให้ไปถวายที่วัดได้เลยนะครับ ถวายภัตตาหารใช่ไหม ก็มีปัญหาเรื่องคำศัพท์ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอีสานนะครับ ตี 5:30แล้วนะครับมาต่อกันดีครับโดมินิกคิงเนี่ยรายงานว่านะครับลิเวอร์ FSG นี่ครับเนี่ยภายใต้การดูแลของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยพยายามจะ หรือมีการเจรจานะครับกับทีม เกตาเฟ่นะครับ เกตาเฟ่ในลาลิก้าอยู่นะครับตอนนี้ FSG อาจจะไปเทคโอเวอร์นะครับคล้ายกับแมนซิตี้ถือ หุ้นของ เรจิน่าใช่ไหมครับ ทีมในลาลิก้าสเปนนะครับแต่ว่าพอถือแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถือเต็มนะครับเหมือนเขาให้ยูฟ่าเนี่ยบริหารหุ้นไปนะครับ เพื่อที่สิทธิ์ในการลงแข่งขันแชมเปี้ยนลีกทั้ง2ทีมนะครับจะไม่ได้ทับกันเหมือนกับ กรณีเคสปัญหาของลียงและก็ คริสตัลพาเลสนะครับทำให้คริสตัลพาเลสเนี่ยต้องไปเล่นนะคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับส่วนลียงเนี่ยอันดับในลีกดีกว่าถ้าเทียบกันครับก็เลยได้ไปเล่นยูฟ่า ยูโรปาลีกนะครับ เพราะว่าการบริหาร ชื่อเจ้าของทีมนะครับ แต่แมนซิตี้เนี่ยเหมือนเขาจะ ให้ยูฟ่าแก้ปัญหาให้แล้วเขาก็โอนหุ้นของเรจิน่าครับ ไปให้ยูฟ่าเลยนะครับบริหารงานนะครับแต่เจ้าของนี่ก็ยังเป็นของเขาแต่การบริหารนี่คือเป็นทีมงานของยูฟ่าประมาณนั้น ลิเวอร์พูลนะครับก็คงไม่มีปัญหาขนาดนั้นครับเอ็ดเวิร์ดถ้าFSG Take over เกตาเฟ่หรือทีมใดในยุโรปเสร็จก็คงจะใช้โมเดลเดียวกันกับแมนซิตี้นะครับ ในการบริหารทีมนะครับ ลิเวอร์พูลนี่ไม่ได้ติดต่อ ผม ติดขอโทษทีครับ FSG นะครับโดยไมเคิลเอเวิร์ตนะครับไม่ได้ติดต่อแค่เกตาเฟ่นะครับ ปีที่แล้วเราเห็นข่าวนะครับว่าพยายามเทคโอเวอร์บอกโดแต่เรื่องปัญหาการเงินนะครับทำให้ดีลนั้นล่มไปนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการคุยนะครับหรือติดต่อไปกับตูลูสมาลากานะครับ ที่เป็นข่าวอยู่นะครับทั้งตูลูสแล้วก็มาลากานะครับ ยังมีความสนใจนะครับรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงครับส่วนเกตาเฟ่เนี่ย ข่าวอื่นๆเดี๋ยวขออนุญาตพักแค่นี้ก่อนนะครับรอดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ารายละเอียดก็คงเยอะเหมือนกันนะครับผม คือประมาณ 25 สโมสรนะครับที่ ในยุโรปนะครับที่ FSG เข้าไปตรวจ เข้าให้ความสนใจและเข้าไปคุยนะครับ ประมาณ 25 สโมสรในยุโรปนะครับ ไปข่าวต่อไปครับข่าวต่อไปโรเบโต ฟิมิโน คือตัวท็อปในการถอดเสื้อแล้วก็โดนใบเหลืองนะครับ หรือตัวท็อปในการถอดเสื้อ แล้วฉลองประตูนะครับไม่ใช่เอกิติเก้นะครับ <laughs> ข่าวนี้ก็ว่าไปนะครับ เฟมิโนเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย จำได้ไหมครับถอดเสื้อฉลองดีใจนี่เยอะมากนะครับโน่นตั้งแต่นัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2018เนี่ยเขาก็ถอดไปแล้วนะครับ ฟิมิโน่เนี่ยตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 เนี่ยสถิติเจ้าตัวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของท็อป ลีกของยุโรปนะครับ 8 ครั้งนะครับจนกระทั่งเจ้าตัว หมดสัญญาแล้วก็จากไปนั่นแหละครับโอ้โหเยอะมากนะครับ อย่างในชิงแชมป์สโมสรโลกฟิมิโน่เป็นผู้ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลครับเขาก็ถอดเสื้อฉลองนะครับ หรือนัดเจอกับอาร์เซนอลปี 2022 นะครับ 2012 เขาก็ถอดฉลองนะครับเนี่ยครับคือฟิมิโน่ ไอ้เจ้าหนูเก้นี่ก็ต้องอย่างว่าแหละครับ นะ ต้องเรียนรู้ไปนะครับอาจจะโดนข่าวก็ยังจะบอกว่าอาจจะโดนสโมสรปรับเงินถึง2 สัปดาห์นะครับแต่ก็คง ต้องยอมแหละถ้าทำตัว ขาดระเบียบวินัยและส่งผลต่อเพื่อนนะครับประมาณนี้นะความคิดของผมแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่คิดอะไรครับเอติเก้เหมือนเขาจะลืมนะครับเพราะว่าหลังเกมนะแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแอนล็อบโบก็ออกมาว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะมากๆนะครับแต่เขาคงไม่ทำมันอีกอ่ะ หรือแบบว่าถ้าเขาทำอีกจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ <laughs> คือสกอร์ตอนนั้นนะการฉลองประตูอะไรต่างๆแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่บางทีการทำแบบนี้ก็ไม่ได้ดีนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบ โง่เง่ามากอะประมาณนั้นนะครับ ล็อบโบก็พูดประมาณนี้เหมือนกันนะครับและ จาก สิ่งที่เห็นนะครับคิดว่าเราก็ได้รับผลกระทบคือหนึ่งเราต้องขาดเขาและคิดถึงเขาแน่ในเกมวันเสาร์นี้นะครับจากการไม่มีชื่อของเอกิติเก้กับผลงานที่เขาทำได้ครับโบก็พูดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โรโบว่าหลังเกมนะผมก็มี happy กับสกอร์ก็คือมีความสุขกับชัยชนะ2-1ครับ แต่ไอ้10 นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากในการผ่านช่วง10 นาทีสุดท้ายกับผู้เล่นแค่10 คนนะครับ และโรโบก็บอกว่า so he ought learn from it and I'm sure we won't don't do it again นะครับ น่าจะประมาณว่าเอาละเขาจะได้เรียนรู้จากมันแน่นอนครับ และเขาก็คงไม่ ทำมันอีกแน่นอนครับ เขาก็คงเรียนรู้กับมันแล้ว คงไม่ทำมันอีกนะครับ ประมาณนั้น และเขาได้เรียนรู้จากชัยชนะ และก็การกระทำครั้งนี้ของเขาแน่ๆ ประมาณนี้นะครับ แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยนะครับ เล่าให้ฟังนะครับเป็นสีสันนะครับผม อันนี้ก็คือของเจ้าเอเก้นะครับ ส่วนทางเลือกในแดนหน้านะครับ เราก็คงหวังว่า กับนัดพาเลตก็ จะเป็น อิซักนะครับ แล้วก็มีผลงานดีของเคียซ่าที่ขึ้นมาครับ ส่วนยังไม่ยืนยันนะครับข่าวที่ว่าเคียซ่าน่าจะได้โดนใส่ชื่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กับลิเวอร์พูลครับแทนเจ้าหนูเลโอนี่นะครับ อันนี้ก็รอยืนยันอีกทีนะครับ ก็แต่ก็คงประมาณว่าเป็นเคียซ่านะครับ เพราะว่าถ้าจะเอากองหลังคนอื่น อันเนอร์สล็อตเนี่ยถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ไม่ใช้เลยนะครับสำหรับกองหลังบางคนนะครับเท่าที่ผมเห็น จริงๆนะครับ อย่างเมื่อวันที่เจอคาราบาวคัพเขาก็โยกล็อบโบนะครับเข้าไปยืน ทั้งที่จริงมานั่งสำรองเนี่ยเหมือนจะมีนิโก้วิลเลียมนะครับ ลิสวิลเลียมสิไม่ใช่นิโก้ผมพูดผิดใช่ไหมครับลิสวิลเลียมนะครับเจ้าหนูลิสวิลเลียมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้งาน ก็คิดว่าน่าจะเป็นเคซ่าก็หวังว่าให้คงเป็นเคซ่านะครับ อย่าลืมนะครับวันเสาร์นี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ3 ทุ่มเจอกันครับกับ การไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับว่าเราจะทำผลงานได้ดีอีกต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ข่าวก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วก็ลงใน YouTube นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ วันนี้ฝนตกพรำๆนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ